เฮียให้ค่ะ
อืมเต็มเลยล่ะ
น้องๆผมคือนมผม
ไหนลองปล่อยดูดิลำนั้นน่ะพร้อมยัง
ลงเลย
ปล่อยดิหนึ่งสอง จะแข่งกันบ่ แข่งกันเลย นี่ เนี่ยแข็งแกร่งคือเอาทีมงานนี่ น้องกระสะลงมาเลยเอาเล่นอยู่ของหนึ่งสองสามไปแล้วเอาละโว้ย ปืดปืดปืดเฮ็ดเส้นไซน้ำตัวไปเอาไม้ไม่เฮ็ดเส้นไซน้ำตัวไม้มาขวางไว้ ไม้มาขวางไว้ นี่อยุ่ใส่ว่าบอกน้อยๆนั่นวะ มันไทยให้หกแสนวิวอยู่ใส่มันมาบ่มื้อนี้นะ มีไหมเห็นไหมมาบ่บ่มา หนึ่ง สองสามไป นี่นี่นี่ ลำนั้นเอายังคิดแล้วนะ ท่อ พี วี ซี ป่ะลำนั้นนะ ท่อ พี วี ซี นาวา
มาพี่อำพี่มาเอาไหม
นี่ ลำนี้ทำไมไม่ลงเนี่ย
บ่มีอย่างครับ
มูไม่อย่างอีหวะ อย่างเบิดหวะ เออช่างมันได้ติดบ่อรถมานำเว้ย ดีอย่างกับมูดิขออย่างมูเล่นก่อนนะ เออขออย่างมูเล่นก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนอย่างก่อน
จะหกเซนเจ็ดเซนนะให้มูเล่นน้ำเนี่ย เดี๋ยวสร้างพันมาเถอะนะ เดี๋ยวพันมาเถอะนะสิซื้ออย่างมาฝาก
หลับไม่พายนี้ เดี๋ยวมา
นี่ทีมงานพ้นสา
โบยางซีโซเวียน
เต็ม
เอาใหม่ไหม
เวียน
เรือมันเบี้ยวอ่ะ
อันนี้บ่บ่มีใครเล่นน้ำมูทำไมเนี่ย บ่ พี วี ซี นาวาท่อ พี วี ซี คือไม่นะ มันจมมันฟูไหมน่ะ
จริงไหมล่ะ เวียนมาฝาก
นี่แป๊บนึง หมุนอยู่
ปล่อยปล่อยปล่อยเธอระเบิดได้บ่ ปล่อยที่ระเบิดพร้อมกันเลย นี่นี่นี่
แล้วคอยไปรดน้ำ
เออเสียนไซกับอยู่หมองอันนั้นน่ะ เสียนไซอยู่หมองอันกระสอบปุ๋ยนะ
กระเบื้อเลย
ไอ้ ของเนี่ย
แท้
โอ้
หนาแน่น เต็ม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 
รดน้ำนั่นตอนนี้
เอออ๋อ ไป เต็ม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 ค่อยๆลงไปเด้อ
เฮ้ยตัวมาอยู่ใครก็ได้มาอยู่มันเนี่ย
มันเลิกบ่ละน้ำ
จะไปทางไหน
ลาวินไปอยู่กลาง
โอ้ไปอยู่กลาง
กลางน้ำนี่นะ
เออ
ใส่กันเลยหนึ่งสองสามมีจักลำมาใส่กันเบิดเลยเนี่ยสร้างอย่าถ่ายคลิปไปเนี่ย
แป๊บนึงครับ
เอาให้พร้อมทุกลำเลย
ผมบอกมีที่ผมบอกมีที่
ละไหนลำไหนลำนั้นที่หนึ่งเออมาเอาห้าสิบบาท
ลำนี้ลำนี้ที่สองลำนั้นที่สาม
ลำไหนที่สอง
ลำนี้ที่สองนี่ลำลำติดฟัง
ลำสีส้มๆนี่บ่
ลำติดฟังลำติดฟัง
ลำติดฟังเออลำนั้นเออมารับรางวัลที่สอง
แล้วก็ลำสีฟ้า
แล้วก็ลำที่ลำนั้นได้ที่สองสีฟ้าได้ที่สองมา
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้สีฟ้ากับลำนี้สูสีกันแต่ว่ามันติดขัดมันเลยไปเพิ่มมา
เออ มารับรางวัลเลย เต็มสนาม อ่ะที่หนึ่ง เอาลุดลุด มามาใครได้ที่หนึ่ง ที่หนึ่งลำนี้เอาไปครับผม ที่สองใครลำสีฟ้าเอาไปสามสิบบาท ใครที่สามที่สามเอาไปยี่สิบบาทครับ ไปดูใน TikTok นะใครอยากดูคลิปตัวเองไปดูใน TikTok กับ YouTube ช่างกลับแล้วบ๊ายบาย
มาครับ
บาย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  กลับแล้วอ้วน <laughs> ซ่อมดีๆซ่อมดีๆแล้วทาง เดี๋ยวว่างๆทางจะมามาแข่งอยู่นี่
สาวคนที่สูง
ลำลำฟ้าน่ะลำฟ้าน่ะ
เรือมันไหลมันยังไม่หมด
เดี๋ยว วันหน้าเดี๋ยวช่างจะมาจัดแล้วเอารางวัลมาให้แข่งอย่างนี้
ครับวันไหนครับ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
วันแต่เรื่องมานำ
เดี๋ยวให้พี่ลีโอมาดูให้
ไม่หูมือครับเสาร์อาทิตย์
โอเควันอาทิตย์เดือนนะ เออวันอาทิตย์ ไปไปแล้ว
ไป ไป
นี่
เออเออ
ค่อยๆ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 
ลงหนักเลย
นี่ มา
แป๊บนึงครับ
ผู้ใดอยากถ่ายคลิปมาเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด มีใบเท้าบ่
ไอ้เหี้ยเลือดจมเลือดจมเลือดเจ็บเจ็บเจ็บ
มีมีมีใบบ่ มีจักบาท
มีเท่าไหร่วะ
มีรองร้อยหนึ่งบ่ เดี๋ยวสร้างเมืองรางวัลให้ก่อนมื้อนึง
บอบอมีฮอตสี่มีแต่สี่สิบกับเหรียญห้าเท่าไหร่
เออเอาดีมากก็ได้นี่ เก้าสิบบาท ที่หนึ่ง
นี่นี่
เอาที่หนึ่ง ที่หนึ่งห้าสิบบาท ที่สองสามสิบที่สามยี่สิบบาท เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งปล่อยเด้อมีรางวัลให้เที่ยวเดียวเลย นี่นี่เส้นชัยอยู่ตรงนี้นี่ หนึ่ง สองสามออกมาแล้วเอาละโว้ยใครจะได้ที่หนึ่งตามคนตามนี้ตามคนตามมันไม่เป็นไรเจ้าว่าเจ้าว่าเข้าเส้นชัย นี่อ้วนนะ เออดันขึ้นมาไกลๆ ดันขึ้นมาไกลๆ นี่เอาพายอีกไหมพายอีกไหม
เอาแล้ว
เอาพายช่างอีกสักเที่ยวหน่อย
หมดตัวหมดตัว เดี๋ยวผมลงก็หมดตัวเลยครับช่างวิธีโอด เย้
นี่
เจ้าจะซีโอ
อืม เต็มสนาม
เก้ามึงไปหา ไอ้กรุณามันลงไปไม่ได้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ
ซีโอไปออกไปกู
เต็มน้ำเต็มน้ำกี่ลำรอบนี้กี่ลำ
ไม่รู้ครับ เออลงไปบ่ได้
เออลงไปเลย
เจอผมแน่จ้างผมขาดเฉย
มีอีกป่ะนะมีอีกห้าสิบบ่
เด็ดละ มันอย่ามันติดอันนั้นนะ
นี่จะใบลอยดิ
เฮ้ยผมเออ
นี่จะใบลอย
มาไปแล้วมาโอ้มีเงินแลกป่ะนะ
ใบลอย
ไปร้อย
บ่มีใบเศร้าใบห้าสิบอ่ะ
เฮ้ยมีมีที่นั่งแล้วอ่ะ
มีบอมีบอ
เย้ไปโออ่ะ เรียบร้อยยางขาด
มาแค่ที่หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทลำเดียวเลย
โอ้ย เฮ้ย
ไปหาเรือมา ที่หนึ่งร้อยหนึ่งเลยมาเอาเลย
โอ้ย
ใครมีเรือเอาเรือลงไปเลยเอาลำเดียวนะเอาที่หนึ่งลำเดียว
เอาคืออ่านี่มันก็มาแสกอยู่
เอาที่หนึ่งลำเดียวได้ร้อยหนึ่ง
เฮียวินช่วย
อุ้ย
กระสอบสุดท้ายเด้อ กระสอบสุดท้าย เออกระสอบสุดท้าย
เรือว่าไอ้ก่อนลุงระวังกระสอบ เฝ้าอย่าเฝ้าก่อนเรือมันจะจม
กระสอบสุดท้ายใครชนะ ที่หนึ่งมารับรางวัลหนึ่งร้อยบาท
ก่อน
<laughs>
ก่อน
มีกี่ลำมีหก
โอ้หัวหัว
มีเจ็ดลำมีเจ็ดลำ
ก่อน
มามีเจ็ดลำ
เอออย่ากู
พร้อมเราบอกด้วยพร้อมเราบอกด้วย
ยืนเมื่อไรนี่กูจะมือหัวแตก
นี่
โอ้ยน้ำพ่อ
ที่หนึ่งหนึ่งร้อยบาท เอาพร้อมนะรับสองลำกลางระวังระวังชนนะเอาเส้นสุดท้ายนะ หนึ่ง สองสามเอาเลยใครจะได้ที่หนึ่งตามคนตอนนี้ต้องคนตามคนเลยจ้าแซงมาแซงมาพวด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 เข้าเส้นชัย
ลำแดงหัวเหลืองเหมือนเดิม
เรียบร้อยครับ มาใครได้ที่หนึ่งมารับรางวัล
คนเดิมครับคนเดิม
มาเลยครับมารับรางวัลเลย
โอ้แรงดีเลย
เอาเงื่อนนะพัดเอาเงื่อนนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยมามารับรางวัล
เฮ้ยได้เลยหาสิบสวย
นี่เห็นไหม
เอาเรื่อยนะ
วันอาทิตย์มันตรงกับวันนี้เหรออาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
หยิบหยิบไปให้
ยี่สิบเก้า
พยายามพยายาม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าเดี๋ยวมาแข่งอยู่นี่เดี๋ยวช่างมาเดี๋ยวช่างมาทำรางวัลให้ ไปรับไปหนึ่งร้อยบาท นี่ที่หนึ่ง เห็นบอผู้เดียวได้สองรางวัลเลย วันที่ยี่สิบเก้าวันอาทิตย์เดี๋ยวช่างจะมาหาอยู่ที่นี่ประมาณช่วงสี่โมง สี่โมงเย็นใครมีเรือมาแข่งเลย เออช่างมีรางวัล
พัดอย่าลืมคืนคืน
ไปไปแล้วบ๊ายบาย